ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเนาะคุณแสบคิดว่า โจ๊กข้าวกล้องหอมมะลิไข่ผำเนี่ยเหมาะที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ไหมครับ
ใช่ สิ่งที่ดีที่สุดที่เราคัดสรรมาแล้วจากใจเกษตรกรที่อยากจะส่งมอบให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็อยากให้เปิดใจแล้วก็มาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับเทศกาลปีใหม่นี้ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้แก่กันและกันค่ะ
เกษตรสัญจร Podcast สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเจอกันในรูปแบบพิเศษนะครับ และใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อของขวัญปีใหม่ หรือว่าของขวัญให้กับคนที่คุณรักเป็นอะไรดีนะครับ เกษตรสัญจรเรามีแคมเปญร่วมกับธนาคารธ.ก.ส.นะครับนำเสนอสินค้าหลากหลายมากมายนะครับจากเกษตรกรทั่วไทยนะครับผ่าน baac-farmersmarket.com นะครับที่นี่นะครับรวบรวมสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพมีการแปรรูปและได้รับมาตรฐานต่างๆ มากมายพร้อมที่จะให้คุณเลือกช็อปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรัก นอกจากจะได้ของขวัญที่ดีแล้วก็ยังเป็นการช่วยนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจในท้องถิ่นด้วยนะครับ ทุกๆการสนับสนุนนะครับสร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนนะครับ และวันนี้นะครับผมจะได้คุยกับคุณแสบนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ขายดีนะครับบน baac farmersmarket.com นะครับ Young Smart Farmer นะครับอายุยังน้อยเลยนะครับ แต่หัวคิดและก็วิธีการทำเกษตรนั้นดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกัน สวัสดีครับคุณแสบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องของ การค้าการขายนิดนึงเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวแนะนำตัวให้เพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรได้รู้จักนิดนึงดีกว่าครับเชิญครับ
ก็สวัสดีค่ะ พี่น้องๆเพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรนะคะ น้องแสบค่ะกมลวรรณรุ่งประเสริฐวงศ์ Young Smart Farmer จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ ผำหรือว่าผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆภายใต้แบรนด์ Team Phum นั่นเองจากไร่แสงสกุลลุ่งค่ะ
ถามนิดนึงครับผำเนี่ยมันคืออะไรและมันมีประโยชน์อะไรบ้าง
ค่ะก็สำหรับผำหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วหรือว่ายังไม่เคยได้ยินสำหรับผำนะคะเป็นพืชค่ะเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งที่เกิดในน้ำที่สะอาดแล้วก็ต้องบริเวณนั้นนะคะนอกจากที่น้ำจะสะอาดแล้วเนี่ยระบบนิเวศต้องสมบูรณ์มากๆจึงทำให้เกิด ผำพืชน้ำนี้ขึ้นแล้วก็เป็นพืชที่ให้พลังงานนะคะที่เรียกว่าโปรตีนเนี่ยทั้งที่เป็นพืชแต่ว่าให้พลังงานโปรตีนเนี่ยเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ซึ่งบริโภคนะคะสำหรับผำสดเนี่ย100กรัมเทียบเท่ากับทานไข่ไก่อยู่ที่10ฟองนอกจากนั้นแล้วอะค่ะนอกจากในเรื่องของพลังงานที่ให้ที่เรียกว่าโปรตีนก็ยังมีคลอโรฟิลล์มีไฟเบอร์แล้วก็เป็นพืชชนิดเดียวค่ะที่มีวิตามิน B12 ช่วยบำรุงสมองก็คือแนะนำว่ายิ่งเอาไปพันกระบวนการความสุขก็คือไปทำอาหารทั้งคาวหวานหรือใดๆก็ตามนะคะคุณประโยชน์จะยิ่งเพิ่มขึ้นผำจะมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆค่ะลอยอยู่บนผิวน้ำมีสีเขียวไม่ต้องกลัวว่าจะมีกลิ่นเหม็นเขียวหรืออะไรนะคะเหมือนเราทานผักสลัดปกติแต่ว่าเป็นพืชที่บอกเลยได้เลยว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุกลุ่มคนแบบต้องการเพิ่มโปรตีนในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอบโจทย์แล้วก็เป็นพืชชนิดเดียวที่ไม่ส่งผลต่ออาการแพ้
อือฮึ อือฮึ
ของโรคประจำตัวใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นยิ่งกินยิ่งมีประโยชน์ค่ะ
ไข่ผำเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตหรือว่า วัฒนธรรมของชุมชนของเรายังไงบ้างครับ
ก็สำหรับตัวผำนะคะ จริงๆต้องย้อนก่อนว่าเป็นพืชพื้นถิ่นที่มีเฉพาะในโซนของอีสานแล้วก็ภาคเหนือที่เขาบริโภคกันอยู่แล้ว
อืม
แต่สำหรับภาคกลางเนี่ยแทบจะไม่มีคนรู้จัก แต่ด้วยที่ไร่ของเราอะค่ะทำการเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์ที่ไม่มีการใช้สารเคมีเลย ผำเนี่ยค่ะก็เลยเกิดขึ้น ก็มีคนรู้จักแล้วเราก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดี โดยพืชธรรมชาติอันเนี้ยที่มันเกิดขึ้นคือเรียกว่าเป็นพืชมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งแล้วเราจะยกระดับยังไงดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เกิดในชุมชนเราก็เลยแบบลองยกระดับขึ้นมาเพาะเลี้ยงคือมาควบคุมการให้ธาตุอาหาร
อืม
แล้วก็เพื่อสร้างความสะอาดแล้วก็น่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค แล้วก็ต่อยอดด้วยความที่รุ่นเรารุ่นใหม่ใช่ไหมคะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่อีกรุ่นหนึ่งอีกเจนหนึ่งเราก็มาบูรณาการด้วยกันก็คือแบบคือเราเพาะเลี้ยงแล้วได้วัตถุดิบ
นาการต่อระบบ อืม
ที่มีคุณภาพแล้วแล้วจะต่อยอดยังไงก็มานั่งคุยกันก็คือรุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาเลยถนัดการทำอาหารใช่ไหมคะเขาก็เลยนำไปแปรรูปเป็นอาหารคาวที่สามารถที่จะบริโภคได้ก็กลายเป็นว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งโซนของอำเภอด่านมะขามเตี้ยค่ะก็มีเขาเรียกว่าไทยทรงดำซึ่งเป็นอีกหนึ่ง
อืม อืม
วัฒนธรรมภูมิปัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งชาวไทยทรงดำเขาบริโภคผำหรือว่าเขารู้จักอยู่แล้วเราก็เลยแบบได้เป็นอีกหนึ่งเมนูสำหรับแบบคนพื้นถิ่นในอำเภอด่านมะขามเตี้ยด้วยค่ะ
แล้วไปมายังไงครับถึงได้เกิดเป็นสินค้าที่เราเห็นวางอยู่ข้างๆเมื่อกี้ครับเป็นโจ๊กครับ
ก็ ทำไมถึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เรียกว่าอันนี้ค่ะตัวโจ๊กผำสืบเนื่องจากว่าเราอะค่ะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็
ใช่ อืม
มีหลานชายหลานแบบยังเด็กอะไรเงี้ยค่ะเราไม่อยากให้เขาต้องไปบริโภคผลิตภัณฑ์ที่ต้องผ่านกระบวนการปรุงแต่งแล้วก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงดีให้สินค้าที่ดีมีคุณภาพอะเข้าถึงหลานชายเราเราก็เลยแบบลองทำตัวโจ๊กอันนี้ค่ะที่ใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยเพียงแค่ฉีกซองเติมน้ำร้อนแต่ก็ไม่ใช่แค่เราเป็นคนคิดคนเดียวเราก็โชคดีที่มีทีมอะค่ะมีสมาชิกแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็น
อืม ครับ อืม
Young Smart Farmer ที่เป็นผู้ประกอบการทำผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้วที่ได้มาตรฐานอย.อยู่แล้วอะค่ะเราก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นเรามา collab กันหรือว่ามาร่วมมือกันพัฒนาเพราะว่าถ้าเราทำได้เราก็จะเป็นเจ้าแรกๆอะไรเงี้ยค่ะพอทำออกมาทดลองในเฟสแรกก็ลองทำแล้วก็ ให้พรีเซนเตอร์ก็คือให้หลานชายตัวเองได้ลองคือเราอยากให้เขามีสุขภาพดีตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ทำให้ตอนนี้ค่ะเราก็ต่อยอดมาว่าไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มของเด็กเล็กที่สามารถบริโภคได้ก็คือคนวัยทำงานวัยรีบเร่ง อย่างนี้ที่แบบปกติต้องซื้อ
อืม
โจ๊กจากที่อื่นอะไรเงี้ยอาจจะมีโซเดียมหรือมีอะไรแต่ว่าอันนี้ก็คือเราไม่ปรุงรสชาติพอไม่ปรุงรสชาติก็จะเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็
อือ อืม
ปลอดภัยกับผู้บริโภคมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยอย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่แรกว่าผำมีประโยชน์จริงๆอะค่ะสำหรับวิธีการบริโภคสำหรับตัวผำนะคะเพียงแค่หยิบอันนี้ขึ้นมาค่ะฉีกซองเติมน้ำร้อนลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติตามที่ทุกคนชื่นชอบหรือว่าอาจจะใส่
อืม
ไข่ลงไปเพิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกท่านเลยโดยที่เราบอกว่าตัวโจ๊กของเราเพียงแค่ฉีกซองแล้วเติมน้ำร้อนนะคะเนื่องจากว่ากระบวนการของการทำโจ๊กของเราเราทำให้สุกมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเพียงแค่เติมน้ำร้อนโดยที่ไม่ต้องลงไปต้มเนี่ยก็จะทำให้กลับมาเป็นโจ๊กเหมือนเดิมนั่นเองค่ะก็คือเราเน้นคอนเซปต์ง่ายๆก็คืออร่อยแบบสะดวกสบายพกพาได้ทุกที่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเนาะคุณแสบคิดว่าโจ๊กข้าวกล้องหอมมะลิไข่ผำเนี่ยเหมาะที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ไหมครับ
ใช่ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่ กำลังมองหาของขวัญของฝากที่ดีต่อผู้ให้แล้วก็ส่งสุขภาพที่ดีให้กับผู้รับเนี่ยก็ขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะทานได้ด้วยคือมันง่ายไปหมดแล้วก็เป็นการส่งต่อสุขภาพที่ดีจากทั้ง คนมอบแล้วก็ผู้รับส่งเสริมกัน ด้วยก็อยากแนะนำนะคะสำหรับโจ๊กข้าวกล้องหอมมะลิไข่ผำซึ่งเรา
อือฮึ
เลือกที่จะใช้ตัวข้าวหอมมะลิที่เป็นข้าวที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองลิ้มรสดูค่ะว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เราคัดสรรมาแล้วจากใจเกษตรกรที่อยากจะส่งมอบให้กับทุกๆท่าน นะคะก็อยากให้เปิดใจแล้วก็มาอุดหนุนกันได้นะคะสำหรับเทศกาลปีใหม่นี้ส่งต่อสุขภาพที่ดีให้แก่กันและกันค่ะ
ครับทราบมาว่าคุณแสบเนี่ยเป็น สินค้า top hit เลยในแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า baac-farmersmarket.com เข้ามาร่วมกับโครงการหรือว่าเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ได้ยังไงครับ
เข้ามาร่วมกับโครงการแล้วก็แพลตฟอร์มนี้ได้ยังไงก็ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเลยนะคะหนูเป็นทายาทเกษตรกรมืออาชีพก็คือคล้ายๆกับ
อือฮึ
Young Smart Farmer แต่ว่าเป็นโครงการของธนาคารธ.ก.ส.ค่ะแล้วก็มาต่อยอดด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันที่เรียกว่า
อืม
New Gen ฮักบ้านเกิดซีซั่นที่2ของทางธนาคารนะคะก็จะมี ก็ไปเข้าร่วมกันแล้วก็จะมีตลาดใช่ไหมคะก็คือเราทุกคนอ่ะมีสินค้าเราก็จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราจน ได้รับรางวัลที่เรียกว่า A-Product อะค่ะเป็นการสนับสนุนเกษตรกรเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายจากเดิมที่เราก็มีแพลตฟอร์มของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าแบงก์อะค่ะจะเป็นคนกลางที่จะช่วยกระจายสินค้าให้กับ เพื่อนๆต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็พัฒนามาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยใช่ไหมคะที่ผูกฟูมฟักแล้วก็มาได้รับการอบรมส่งเสริมองค์ความรู้ต่างๆกับแบงก์ก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเป็นผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะ
อืม คิดว่าแพลตฟอร์มเนี้ยครับจะช่วยเหลือผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรที่อยู่ในท้องถิ่น และก็สามารถที่จะสร้างโอกาสทางตลาดให้เกษตรกรได้มากน้อยแค่ไหน
ก็สำหรับแนวทางนะคะ คือโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ คือถ้าพูดถึงเรื่องแพลตฟอร์มทางการตลาดที่เป็นออนไลน์เนี่ย เราต้องยอมรับก่อนเลยว่าจะมีเฉพาะแต่คนรุ่นใหม่ที่จะเข้าถึงแพลตฟอร์มนี้ถูกไหมคะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ค่ะ
อือฮึ
แบงก์หรือว่า BAAC Farmer Market เนี่ยเกิดขึ้น
มา
ทุกธนาคาร จะเป็น DC คนกลาง คือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นยุค คนรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นเก่า ถ้ามีผลิตภัณฑ์มี product ที่ดี สามารถที่จะเดินไปติดต่อได้ที่ธนาคารสาขาใกล้บ้านทุกท่าน และเจ้าหน้าที่จะเป็นคน ดำเนินการติดต่อเพื่อกระจายช่องทางการจัดจำหน่ายให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ถูกจำกัดแค่จะต้องเป็นคนรุ่นใหม่เท่านั้น ทุกคนที่มีผลิตภัณฑ์และสนใจที่จะจัดจำหน่ายสินค้าให้คนทั่วประเทศได้รู้จักมากขึ้น ก็สามารถเดินไปติดต่อได้ที่ธนาคารธ.ก.ส.สาขาใกล้บ้านของทุกท่านได้เลยค่ะ ก็คือง่ายสะดวกแล้วก็เป็นการเพิ่ม
อา
ช่องทางจากเดิมที่โอกาสของถ้าเทียบก็คือคนรุ่นเก่าก็จะต้องแบบขายโดยตรงสินค้าใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรามีช่องทางออนไลน์ที่สื่อสารกันได้ทั้งหมดโดยที่เราไม่ต้องทำเองแต่เรามี พี่ๆธกเจ้าหน้าที่ธกส.ที่น่ารักเนี่ยช่วยในการที่จะแชร์ลิงก์แล้วก็แบ่งปันโอกาสนี้ ให้กับทุกคนได้ด้วย เป็นการทำงานที่ง่ายมากขึ้น แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยค่ะ
หลังจากที่เข้าร่วมแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับทราบมาว่าเป็นสินค้าของเราเนี่ยติด top เลย
ใช่ค่ะ ก็จริงๆอะหนูไม่คาดคิด เพราะว่า กว่าจะผ่านเข้าสู่กระบวนการเนี้ย หรือว่าที่เราตัดสินใจที่จะทำเนี่ย ก็ ทดลองตลาดมาแล้วหลายครั้ง ก็ค่อยๆเก็บข้อมูลจนมาปีนี้ success ที่สุดก็อาจจะด้วยส่วนหนึ่งก็คือทุกคนเข้า รู้ว่าผำคืออะไร แล้วก็มีประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ณ ปัจจุบันก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เราเป็นสินค้าแบบ top hit อาจจะด้วยเพราะความตั้งใจของเราเองที่เราอยากจะส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับทุกคน แล้วก็การผู้บริโภคเองเมื่อได้ลองบริโภคแล้วก็ยอมรับว่ามันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรามาไกลถึงวันนี้ก็ยังไงก็สนับสนุนหนูต่อด้วยนะคะ
อยากจะบอกถึงผู้บริโภคไหมครับว่าคนที่กำลัง มองหาสินค้าเกษตรหรือว่าอยากจะอุดหนุนเกษตรกรใน BAAC Farmers Market ครับ
ก็สำหรับ BAAC Farmer Market นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็นของหนูที่เป็นคนรุ่นใหม่อย่างเดียว เรายังมีผลิตภัณฑ์มากมายที่เกี่ยวกับการเกษตรที่ได้รับการยอมรับมีมาตรฐานแล้วเชื่อมั่นได้เลยว่าสินค้าของทุกคนเกษตรกรทุกคนมีคุณค่าแล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราอยากจะนำเสนอ แล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับทุกคนยังไงก็มาเลือกช็อปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกแล้วจะเข้าแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ยังไง เดินไปที่ธนาคารธกส.สาขาใกล้บ้านของทุกท่านเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ยินดีที่จะบริการแล้วก็ช่วยเหลือ แล้วก็พร้อมกับให้ความรู้กับทุกท่านได้เลยค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณแสบมากทราบมาว่ามีภารกิจต่อนะครับก็ยังไงวันนี้เราก็รบกวนคุณแสบเท่านี้ก่อน
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเควันนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับเกษตรกรที่เราชวนมาคุยในวันนี้นะครับนอกจากผลิตภัณฑ์ของคุณแสบแล้วเนี่ยยังมีสินค้าเกษตรอีกมากมายเลยนะครับที่อยู่ใน BAAC ขีดตรงกลางนะครับหรือว่า dash farmersmarket.com นะครับที่รอให้ทุกคนนะครับเข้าไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับหรือว่าจะส่งเป็นของขวัญเป็นของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ให้กับคนที่คุณรักและคนที่คุณห่วงใยนะครับทุกๆการสนับสนุนนะครับช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนนะครับง่ายๆเพียงแค่คลิกนะครับ baac-farmersmarket.com ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ